อืมเริ่มมาแล้ว สวัสดีครับ อ่าชาว YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage bmo tag ครับ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูติดตามใหม่ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ นั่งกินเจ้าพิซซ่าเสร็จแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำคลิปอะไรลงช่องดี แสงแม่งแยงวะนะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงช่องดี ผมก็เลยจับกล้องขึ้นมาตั้งถ่ายนะครับ ว่าจะมาคุยกันเรื่อง <coughs> การสตรีมมิ่ง การอัดเกมในโทรศัพท์กัน ก็ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็ทำมาค่อนข้างจะนานพอสมควร แล้วก็พอมีประสบการณ์เอามาแชร์กันบ้างแหละเผื่อน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากจะมาถาม ในเพจก็มีคนมาถามนะ โทรศัพท์ตัวนี้ดีไหมอัดได้หรือเปล่า หรือว่า <coughs> อ่าใช้แอปไหนดี แอปในมือถือดีไหม หรือแอปในคอมดีไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้ผมจะมาบอกกันก่อนอื่นเลย เดี๋ยวพามาดูโทรศัพท์ที่ผมใช้สตรีมทั้งหมดก่อนตั้งแต่ผมทำ YouTube มาเลยนะ ตั้งแต่ผมทำพวกสตรีมแฟนเพจมานะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง BMO Tag นะครับ ทั้ง อ่า YouTube แล้วก็ Facebook เลย โอเค เดี๋ยวผมมาพามาดูโทรศัพท์กัน อืม อันนี้ก็สลับกลับมากล้องหลังนะครับ ก็เริ่มแรกผมเริ่มจากตัวนี้เลย Samsung ธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นตัวบุกเบิกตั้งแต่ผมทำเลยนะ ตอนแรกผมก็ใช้เป็นตัวนี้เป็นตัวสตรีม หลังจากนั้นผมก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวสตรีม แล้วตัวนี้ก็เป็นกล้องสองหน้าผม ก่อนที่จะมาเป็นเจ้า iPad Pro ตัวนี้ คือที่ผมบอกว่า อ่า พูดมาก่อนว่าทำไมมีโทรศัพท์หลายเครื่อง หรือว่าทำไมเปลี่ยนโทรศัพท์ไม่จบสักที คือเริ่มจากเจ้าพวก Android ก่อน Android เนี่ย มันจะเป็นโทรศัพท์ที่ค่อนข้างราคาไม่แพงมาก แล้วก็ไม่ถูก ถ้าซื้อตัวดีๆนะ ตอนแรกผมก็ซื้อตัวนี้มาหมื่นกว่าบาท ตอนนั้นเลยนะ มันอุ้ยเมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วอะมาตัวนี้ก็หกเจ็ดพันอะก่อนที่จะมาเป็นเครื่องนี้นะ ก่อนที่จะมาเป็นเครื่องนี้ก็จะมีอีกเครื่องหนึ่งคือเครื่องที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ถ่ายอยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็เริ่มมาตั้งแต่แรมสามหรือแรมสี่เนี่ยแหละ แล้วมาเป็นแรมสี่ แล้วเครื่องนี้ที่ผมถ่ายอยู่เป็นแรมแปด ก่อนที่จะมาเป็น iPad นะครับ มาทำไมผมถึงต้องถาม ทำไมต้องเท้าความถึงเรื่องแรมในโทรศัพท์ เพราะว่าแรมในโทรศัพท์มีผลกับการอัดเกมนะครับ คนบางคนบอกว่า เฮ้ย อ่า vivo หัวเว่ยตัวละหก ตัวละสามสี่พันเนี่ย หรือ Samsung ตัวละสามสี่พัน ผมก็เล่นเกมสบายนะ อัดสตรีมได้ไหม ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่ามันพอได้ แต่คุณภาพของภาพแล้วก็ความ smooth ความลื่นไหลของสีหรือภาพเนี่ยไม่ค่อยดี เท่าที่ควร เราจะต้องใช้แรมเยอะเพราะอะไร นอกจากการที่เราเล่นเกมแล้วเนี่ย เราเล่นเกมในเครื่องแล้วเนี่ย เราก็จะมีการ ถ่ายโอนข้อมูลภาพไปที่สตรีมด้วย มันจะใช้เน็ตดึงเป็นสองเท่า แล้วก็ใช้ประสิทธิภาพของ ซี พี ยู หรือ แรมเนี่ยเป็นสองเท่าเลย ถ้าลองเล่นดูแล้วไปลองลองดูตัวตัวเขาเรียกตัว เขาเรียกอะไรชีวมวลหรือวะหรือคุณภาพคุณภาพของภาพอะเออหรือคอนคอนไอเขาเรียกคุณภาพของแรมเนี่ย มันจะยิงเต็มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพโทรศัพท์ก็สำคัญ ถ้าเป็นพวก iPhone เนี่ยผมก็แนะนำเป็นพวก iPhone สิบ ก็ยังน่าจะไหวอยู่มั้งนะ แต่ถ้าตอนนี้ ให้ผมให้ผมแนะนำก็คงเป็น สิบเอ็ด แหละ เพราะเรื่องของ หน่วยความจำแรมก็ยังดี แล้วก็ยังอัปเดต iOS ได้ค่อนข้างดี iPhone สิบ ก็ไม่รู้ว่าอัปเดต iOS ได้ถึงขนาดไหนนะ ยิ่งอัปเดตเยอะก็ยิ่งเป็นภาระเครื่องนะ แต่มันก็ต้องอัพอะเนาะ โอเค ในเรื่องของโทรศัพท์เนี่ยผมก็จะแนะนำถ้าเป็นแนะนำ ถ้าเอาให้จบอะเป็น iPhone แล้วกัน ถามว่าทำไมเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวขึ้นพาไปดูที่ห้องก่อนแล้วกัน อืม สวัสดีอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ถึงห้องผมแล้ว ห้องนี้ผมก็จะไว้ ทั้งสตรีมนะครับ แล้วอีกมุมหนึ่งก็เอาไว้แฟนขายเสื้อผ้านะครับ ก็เสื้อผ้าจะรกๆหน่อย โอเค อ่า เรามาต่อกันที่ทำไมเราต้องใช้ ต้องใช้ อ่า พวก iPhone หรือ หรือโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมว่าอุปกรณ์ทั่วไปที่เราต้องมีนะครับ หนึ่งเลยโทรศัพท์แหละต้องมีละ ถ้ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวสตรีมได้ไหมสตรีมได้ครับเดี๋ยวนี้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็สตรีมได้ แต่อันนี้ผมพามารีวิว ของผมก่อนแล้วกันเนาะว่ามีกี่อย่างกัน แต่ก่อนจำได้ไหมตอนที่ว่าต้นคลิปผมบอกว่ามีกล้อง กล้องใช้ใช้กล้องโทรศัพท์ ตอนนี้ก็จะเป็นกล้องตัวนี้ละ เป็นกล้อง Sony เอ็กซ์ ห้าพันหนึ่ง อันนี้ก็แฟนเอาไว้ใช้ถ่ายรูปแหละ แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้ผมก็เลยเอามาตั้งกล้องเอามาถ่ายเป็นตัวสตรีม แล้วก็มีคอม สองจอ ตอนแรกก็เป็นจอเดียวจอนู้นจอเดียว แล้วก็พอเริ่มมีตังค์ อันนี้พูดถึงคนที่ยังไม่มีตังค์นะ น้องๆที่ยังไม่มีตังค์ก็ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับ ใช้ใช้เอาเงินไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นก่อน ส่วนเรื่องสตรีมเนี้ยเรายังตามมีตามเกิดได้นะ อันนี้ก็มีไฟ ไฟชุดนี้ซื้อมาไม่แพงนะ ผมจำได้ว่าผมซื้อมา ตัวขาพร้อมบูมเนี่ยมันน่าจะประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยแหละ แล้วก็หลอดหลอดไฟข้างในอ่ะผมซื้อมาอีก อ่า รู้สึกว่าเก้าวัตต์หรือสิบสามวัตต์เนี่ยแหละ สามร้อยกว่าบาท แล้วก็มีชุดคอมอีกชุดหนึ่ง คอมเบ็ดเสร็จก็ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ยำซากนะครับ มีของเก่าของใหม่รวมๆกันไป จะแพงสุดก็น่าจะเป็น ซี พี ยู กับเมนบอร์ดละมั้ง เพราะว่าอันเนี้ยก็จะเป็นจากคอมเก่าของผมเอง ซื้อใหม่ไม่กี่อย่าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า เราจะต้องใช้ยังไงบ้าง อ่ะ อุปกรณ์พื้นฐานที่ต้องมีก่อน ถ้าสมมุติ อันนี้ผมพูดในฐานะแบบว่าใช้คอมนะครับ ถ้ามี อ่าโทรศัพท์แท็บเล็ตหรือ iPad อะไรเงี้ยจบ หรือถ้าเป็นเครื่องธรรมดาเนี่ยเราก็ต้องมี Capture Card นะครับ Capture Card ต่อเข้ากับอะไรต่อเข้ากับโทรศัพท์เพื่อให้ภาพออก ไอตัวแต่ก่อนผมก็จะใช้ตัวนี้แหละ เป็นตัว capture ภาพออกไปที่จอ โอ บี เอส นะครับเนี่ย ตัวนี้ไม่แพง สองร้อยสามร้อย แต่เดี๋ยวนี้ใช้ iPhone ก็จบเลย เพราะว่ามันมี capture ในตัว โอเค เดี๋ยวผมก็จะขอเปิดหน้าหลักก่อนแล้วกัน เดี๋ยวทำหน้าหลักก่อนแป๊บนึง อืมตอนนี้จัดหน้าจอเรียบร้อย มันจะรกๆหน่อยนะ อ่ะ ถามว่าการมีจอสองจอจำเป็นไหมครับ ก็จำเป็นนะ ผมว่าจำเป็น แต่ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีก็จอเดียวก็ได้ครับ แล้วก็พับหน้าจอดูเอา ดูแบบว่าอ่ะสมมุติว่ามีจอเดียวแล้วกันเนาะ เนี่ยเวลาเราเล่นเราก็เปิดสตรีมเสร็จเราก็พับหน้าจอ อ่านในแชทก็ได้ เราก็อ่านแชทของเรานะ อ่านแชทเราไป ปกติผมก็จะเปิดหน้า Facebook อยู่สามหน้าเฟซก่อนที่จะเล่นนะเนาะ อันนี้ขอแบบไม่ละเอียดเนาะ ส่วนที่ใครอยากได้แบบละเอียดเดี๋ยวผมจะอธิบายทีแล้วกัน ถามว่าทำไมต้องเป็น iPad หรือ iPhone เนี้ย ผมก็จะบอกก่อนเนี่ยผมใช้ ApowerMirror นะครับ เวลาเราแคปหน้าจอเราทำง่ายมาก เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา โอเค ตอนนี้เราเปิดภาพขึ้นมาใช่ไหมเราเปิดแค่ตัวเนี้ยเลื่อนมา ใช้ชุดนี้ เชื่อม ถ้าเป็นพวก iPhone เนี่ยมันจะได้สิทธิพิเศษตรงเนี้ยที่มันมากกว่า Android ตรงเนี้ยผมชอบชอบ ต้องกลับมาใช้ iPhone เพราะแบบเนี้ยเห็นนะแล้วภาพก็จะขึ้นจอละ ภาพขึ้นจอตามนี้เลยเนี่ยอ่ะปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บปึ๊บเห็นนะสะดวกรวดเร็วแล้วก็เสียงที่ออกเนี่ยมันจะไปออกที่หูฟัง เนี่ยเสียงออกที่หูฟังนะ อ่ะเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นการง่ายนะครับ แล้วเราก็ตั้งค่าสตรีม ถ้าสมมุติว่าเรามีหน้าจอเดียวเราก็พับเนี้ยขึ้นมาแล้วก็มาดูว่า เออ โอเค จอเราขึ้นหรือยัง เวลาเรากดอัดอย่างเงี้ย เราก็ดูได้ว่าเรากดอัดอยู่หรือเปล่า กด record อยู่หรือเปล่าก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็แต่ถ้ามันเป็นสองจอมันจะดีตรงไหน มันจะดีอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ออกก่อน เนี่ยมันจะดีตรงเนี้ย เวลาเราเล่นเราเล่นเกมใช่ไหมเราก็เล่นจากเครื่องนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องพ่วงสายเลยเลยนะ เนี่ยเราก็เล่นจากเครื่องนี้ เสร็จใช่ไหมเราดูพวก frame rate หรือว่าดูสตรีมว่าเราอัดอยู่หรือเปล่า ก็ดูตรงนี้ ส่วนเราจะดูคอมเมนต์เราก็ดูฝั่งนี้สมมุติว่าผมเปิดคลิปของผมมาแล้วกัน เนี่ย ถ้าผมอยากดูคอมเมนต์ผมก็ดูตรงนี้ได้เลย อันนี้คือความสะดวกสบายในการเล่นในในคอมนะสำหรับน้องๆที่ใช้มือถือเครื่องเดียว อ่าเดี๋ยวนี้ก็มีแอปเยอะแยะมากนะ ลองหาดูในในเขาเรียกอะไร ใน Facebook แล้วกันไอ้ใน YouTube แล้วกัน มีเยอะมากเดี๋ยวนี้คือถ้าใครอยากให้ทำรีวิวนะครับ ก็บอก เดี๋ยวจะสอนทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรม โอ บี เอส ทั้งติดตั้งแล้วก็วิธีการเซตแต่ละฉากของผมที่ผมทำนะครับ หรือการขึ้นสตรีม การสร้าง Fanpage เนี้ยทำถ้าอยากรู้ก็ลองคอมเมนต์มาเผื่อมีคนอยากรู้จักผมจริงๆเนี้ยเดี๋ยวผมจะได้ทำให้ หรือการสตรีมเกมยังไงอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำยังไงนะครับ เนี่ยแล้วดูภาพมันจะสวยมากนะ แล้วภาพมันแล้วภาพมันตามไอ้นี่มากนะ อันนี้พูดถึง iPhone นะ เนี่ยภาพมันแทบจะตามกันเลยเนี่ย เห็นนะ ลื่น แต่สำหรับใครที่มี Android ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เล่นได้เหมือนกันจอกลับมาก่อน เล่นได้เหมือนกัน <laughs> ต้องสลับจอกลับมาก่อนจะได้คุยกันดูไม่ห่างเหินนะ ก็เล่นได้เหมือนกันเวลาเล่นไม่ว่าจะเป็นอ่า โอ บี เอส หรือ Android ไอ้ไม่ว่า โอ บี เอส แหละ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไร Play Store หรือ App Store ไอ้อะไรวะ iOS หรือ Android เออ iOS หรือ Android ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าอยากจะรู้อ่าพื้นฐานของ iOS หรือของ Android อะไรเนี้ย บอกผมอีกทีแล้วกัน อันนี้มาทำเป็นแบบว่าคลิปสั้นๆ ไม่ได้ยาวมากเผื่อแบบว่า อันนี้มาเปิดจั่วหัวก่อนว่า อยากจะให้ผมทำต่อหรือเปล่า หรือว่าดูแค่นี้ ส่วนเรื่องอุปกรณ์อะไรผมจะยังไม่เจาะลึกเป็นชุดๆนะ แล้วผมจะเจาะลึกให้เป็นตัวๆ ไม่ว่าจะเป็น อ่ะไมค์แป๊บนึงนะ อุปกรณ์เดี๋ยว ไม่ว่าจะเป็น อ่ะไมค์ราคาเท่าไหร่ดีพี่ ไมค์ตัวไหนดีพี่อะไรเงี้ย ผมมีราคาตั้งแต่พันกว่าบาทจนถึงหลักหมื่นเลย แต่ผมก็ใช้อยู่ตัวเนี้ย ผมใช้อยู่ประมาณ อ่า ตีไปประมาณ สามพันห้าร้อยถ้วนๆนะครับ ส่วนกล้องตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้ก็ได้ มือถือเราก็ทำได้นะครับ ใครอยากมีกล้องหน้าด้วย หรือโทรศัพท์เดี๋ยวนี้พวก อ่าเขาเรียกอะไรนะ พวก Logitech หรือ ASUS พวกเนี้ยเดี๋ยวนี้ก็ทำได้แล้วเนาะ ที่แบบว่าใช้ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวอะหรือจะให้รีวิวคอมประกอบคอมเนี้ยช่องเราก็เคยทำแล้วนะ หรือว่าจะอ่าสเปคเท่าไหร่ดีเท่าไหร่เล่นได้อะไรเงี้ยอ่าทั่วไปก็มีนะ หรืออยากจะดูผมทำก็บอกกันมาได้ อุปกรณ์ gadget เนี่ย เนี่ยขนาดไอ้คีย์บอร์ดผมยังด่านๆเลยอันละสองร้อยกว่าบาทเอง แต่หูฟังเนี่ย ผมจะไปหนักที่หูฟังกับไมค์เพราะผมจะใช้อันไหนเป็นหลัก เราก็จะเอาตัวนั้นเป็นราคาที่แบบว่าค่อนข้างสูงหรือว่าราคาสมเหตุสมผลนะครับ พวกคอมอะไรเงี้ยก็เผื่อในอนาคตนะ หรือของออกใส่ของใหม่เข้าไปเคสก็ยังใช้ได้อยู่เพราะมันเป็นเคสตัว motherboard ตัวใหญ่เลย สามารถใส่ได้กับตัวใหญ่เลย ก็จะง่าย ก็สำหรับใครที่กำลังจะสตรีมนะครับ ติดขัดรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยหรือเรื่องโปรแกรม พี่ใช้โปรแกรมตัวไหน พี่ใช้โปรแกรมตัวไหนกับโทรศัพท์ พี่ใช้โปรแกรมตัวไหนกับคอม หรือว่า อ่า พี่สตรีมยังไงให้ภาพมันขึ้น สร้างเพจยังไงอะไรเงี้ยก็บอกกันมาได้เผื่อผมจะได้ทำเป็น part ๆไปนะครับ อันนี้ถือว่าเผื่อเป็นคลิป อ่า เรียนรู้เพราะว่าตอนนี้ผมก็มี สามสี่ คนแล้วที่มาถามว่าสตรีมยังไงผมก็เลยมาทำคลิปจั่วหัวไว้ก่อนว่า เรา จะทำยังไงกันดี เราจะสตรีมยังไงกันดี ที่จะได้บอกเที่ยวเดียวแล้วยาวๆเนาะถ้าใครชอบฝากกดติดตามนะครับ ช่อง bmo tag นะครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วย นี่เข้าเลยแล้วกันเนี่ย นี่ นะครับก็ฝากด้วยนะครับ เข้ากันดุนๆเงี้ยแหละอ่ะ YouTube นะครับโอ้ยตอนนี้ยอดติดตามผมลดไปอีกแล้วนะ เหลือห้าหกเจ็ดแล้วไอ้หกหกห้าเจ็ดแล้วก็ฝากกดติดตามให้มันถึงหลักพันสักทีนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามในเพจผมด้วยนะครับ นี่เพจผม นะครับ บีโม่เเทคเหมือนกันพิมพ์ง่ายๆเนาะตอนนี้ยอดติดตามก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ยอดติดตามก็เนี่ยสี่ร้อยกว่าคนเอง ตอนนี้มันจะแซง YouTube ไปแล้ว โอเค ใครชอบก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกกันด้วยนะจ๊ะ จะได้รีบทำให้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย